ดวง ของชาว ราศีเมษ ท่าน มีเกณฑ์ที่อยากจะได้ โชคลาภ ลาภลอยโชคใหญ่ จาก สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีเมษ ในเรื่องของที่มา ของโชคลาภการเงินของชาวราศีเมษในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ชาวราศีเมษท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่จากอะไรนะครับสิ่งใดที่จะเป็นตัวแปรให้ชาวราศีเมษ ได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่นะครับนะ ชาวราศีเมษนะครับท่านจะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภจากใครคนลักษณะแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม <coughs> ชาวราศีเมษนะครับวันนี้อาจารย์เปิดไพ่มานะนะครับเปิดไพ่ถามไพ่นะครับในเรื่องของ ที่มา ของโชคลาภการเงินของชาวราศีเมษนะครับ อาจารย์ก็เปิดไพ่มาสิบใบ นะครับนะฮะ และไพ่สิบใบที่อาจารย์เปิดมาในวันนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ บ่งบอกในเรื่องของที่มา ของโชคลาภการเงินของชาวราศีเมษ ก็ชัดเจนพอสมควรนะครับวันนี้นะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสิบใบไพ่สิบใบที่อาจารย์เปิดมาเนี่ยนะครับมีไพ่ อะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ไพ่ใบแรกกันเลยนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับตำแหน่งที่หนึ่งวันนี้นะครับเป็นไพ่ The Lover นะครับก็เป็นไพ่หมายเลขหกนะนะครับไพ่ The Lover นะครับในภาพนะครับมีเทพที่มีปีกสีแดงนะครับเป็นผ้า เป็นปีกสีแดงนะครับกลางปีกอยู่นะนะครับเป็นเทพแห่งความรักนะครับนะฮะ มีผู้ชายกับผู้หญิงนะครับออยู่ในไพ่อยู่ในภาพนี้นะครับ บ่งบอกถึงเรื่องความรักท่านอาจจะได้โชคลาภจาก คนรักของท่านก็เป็นได้นะ นะครับ ไพ่ใบนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการบินการต่างประเทศด้วยอาอาจจะได้โชคลาภแบบแนวต่างประเทศอ่านะนะครับอันนี้น่าสนใจน่าสนใจนะครับแนวต่างประเทศนะจำมาไว้ให้ดีนะครับ อืม อาจจะได้โชคลาภจาก ดอกไม้หรือไม้ดอก นะนะครับใครมีไม้ดอกมงคลนะก็ลองไปดูแล้วกันถ้าแบบนี้นะครับ ดอกไม้พืชมงคลต่างๆนะว่านอะไรพวกนี้อ่า มาดูที่ตำแหน่งที่สองนะครับตำแหน่งที่สองวันนี้เป็นไพ่ ห้าไม้เท้านะครับเป็นไพ่หมายเลขห้านะไพ่ห้าไม้เท้านะครับ สังเกตจากภาพนะจะเป็นการขัดแย้งสลับสับเปลี่ยนนะ cross ไป cross มานะครับสลับไปสลับมาแบบนี้ อ่า นะแสดงว่าถ้าท่านมีแนวทางโชคลาภอะไรก็ตามเนี่ยต้องสลับไปสลับมานะนะครับ จะลงทุนอะไรก็ต้องสลับไปสลับมา มาดูที่ตำแหน่งที่สามนะครับ ตำแหน่งที่สามนะครับเป็นไพ่ เจ็ดเหรียญ นะครับ เป็นไพ่หมายเลขเจ็ดนะ ไพ่เจ็ดเหรียญเนี่ยนะครับจะหมายถึงประเภท รถที่เป็นรถกระบะ รถขนของหรือว่าเป็นรถขนาดเล็กนะครับเป็นประเภทอีโก้คาร์นี่ใครที่บ้านมีอีโก้คาร์อยู่นี่ ท่านอาจจะมีโชคลาภกับอีโก้คาร์ของท่านก็ได้นะหรือเป็นรถกระบะนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าตามนี้นะครับถือว่า ชาวราศีเมษเนี่ยท่านอาจจะมีโชคลาภที่เกี่ยวกับรถกับยานพาหนะนะครับนะ โดยเฉพาะรถที่ท่านกำลังซ่อมอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้จะเด่นมากๆเลย นะ มาดูกันที่ตำแหน่งที่สี่นะครับ ตำแหน่งที่สี่วันนี้นะครับเป็นไพ่ราชินี ถือดาบนะครับ เป็น Queen of Swords นะฮะ ไพ่ราชินีถือดาบนะครับตรงนี้จะหมายถึง ผู้หญิงที่มีความเข้มแข็งนะครับ มีความมุ่งมั่นมั่นคงอ่าแสดงว่าท่านจะต้องมุ่งมั่นมั่นคงกับแนวทางที่ท่านมีอยู่ในใจนะครับถ้าท่านไปเจอแนวทางอะไรอยู่นะ ก็ต้องมั่นคงอย่าวอกแวกไปไหนนะแบบนี้นะครับ ลักษณะเป็นที่นั่งนะครับนะเป็นผู้หญิงนั่งอยู่เป็นผมสีน้ำตาลแดงๆนะถือมีดดาบอยู่นะครับอันนี้ นะผายมือออกไปข้างหน้า แสดงว่า ต้องเป็นการที่เรียกว่าอะไร การเรียกนะครับนะการ ถามการถามนะท่านจะต้องถามนะเออถามกับใครเดี๋ยวจะไปดูอีกทีว่าจะถามกับใครดีนะนะครับวันนี้แต่เขาขึ้นมาเนี่ยเป็นการถามเป็นการขอเออ นะ มาดูที่ตำแหน่งที่ห้านะครับ ตำแหน่งที่ห้านะครับวันนี้เป็นไพ่ สองเหรียญนะครับเป็นไพ่หมายเลขสองนะนะฮะ ไพ่สองเหรียญเนี่ยสังเกตนะครับก็จะเป็นเหมือนเป็นล้อหมุนนะเห็นไหม อ่ะอันนี้จะชัดมากเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับจะชัดเจนที่เกี่ยวข้องกับ ยานพาหนะที่มีสองล้อนะครับนะอาจจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะ เป็นจักรยานอันนี้ก็ได้นะครับมันจะเป็นที่เกี่ยวกับ นะเป็นล้อหมุนอย่างเงี้ยนะครับนะ อันนี้ อยู่ในตำแหน่งบริวารนะครับนะไพ่สองเหรียญ เราดูที่ตำแหน่งที่หกนะครับตำแหน่งที่หกเป็นไพ่ Judgment นะครับเป็นไพ่หมายเลขยี่สิบนะ นะครับนะไพ่ Judgment นะครับความหมายของไพ่คือการหลุดพ้นบ่วงกรรมนะฮะวันนี้ดูเรื่องของการเงินหนี้สินอ่าไม่ใช่การเงินโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ อันนี้อาจจะได้โชคลาภใหญ่ไปปลดหนี้ปลดสินก็เป็นได้นะครับชาวราศีเมษนะนะครับลักษณะเป็นเทพนะครับมีปีกนะครับกางปีกอยู่เป่าประกาศออกมานี่ นะนะครับแสดงว่าท่านอาจจะได้โชคนะได้การลงทุนจากสิ่งที่เขาป่าประกาศออกมานะครับมาจากสื่อ โซเชียลบ้างมาจากโทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะครับเป็นการที่แบบได้ลาภจากการกระจายเสียงหรือประดิษฐ์ที่เขาพูดอะไรมานะวันนี้นะครับขึ้นตำแหน่งที่หกอาจจะหมายถึงตำแหน่งของแม่ ญาติผู้ใหญ่ที่เป็นแม่ นะครับก็ไม่แน่นะแม่ท่านจะพูดเรื่องของโชคลาภอะไรออกมานะ อาจจะพูดเลขอะไรออกมาอันนี้ถือว่าอาจจะเป็นโชคลาภกับชาวให้กับชาว ราศีเมษก็เป็นได้นะครับนะผู้คนนะครับโล่งอกโล่งใจเลยนี่โอ้โหแสดงว่านี่ชาวราศี เมษนะครับท่านอาจจะได้โชคใหญ่นะแบบนี้ มาดูที่ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับตำแหน่งที่เจ็ดเป็นไพ่ถ้วยเบอร์หนึ่งนะ นะครับลักษณะถ้วยนะครับนะเป็นอ่างน้ำนะครับมีนกคาบอะไรมาก็ไม่รู้เป็นเหรียญนะครับตรงนี้ นะเป็นมือนะครับลอยๆจับอ่างน้ำไว้อันนี้ก็หมายถึงลาภลอยด้วย นะครับหมายถึงลาภทรัพย์ใหญ่ที่เป็นลาภลอยหมายถึงอะไรอีกหมายถึง คนรักหมายถึงที่อยู่อาศัยนะครับนะฮะหมายถึงการได้ลาภได้โดยง่ายหมายถึงภาชนะใส่น้ำเช่นอ่างน้ำถ้วยน้ำอ่างน้ำมนต์อะไรแบบนี้นะครับนะอ่างน้ำแบบนี้นะนะฮะ อืม แต่วันนี้นะครับไพ่เชื่อมโยงกันเนี่ยอาจารย์จะบอกว่าเขาไปเชื่อมโยงกันกับไพ่ สองเหรียญเนี่ยลักษณะมันเป็นหมุนไปหมุนมา อาจจะมีโชคลาภกับเครื่องซักผ้าได้นะเออก็ไปดูแล้วกัน อันนี้นะครับนะวาสนาใครวาสนามันแต่จะทำนายว่าท่านอาจจะมีโชคลาภเพราะว่าวันเนี้ยไพ่การเงินขึ้นดีอาจจะมีลาภใหญ่ด้วยซ้ำนะนะครับอาจจะไพ่เชื่อมโยงกันเนี่ยเป็นไพ่ สองเหรียญและก็ไพ่ ถ้วยเบอร์หนึ่งนะอาจจะได้โชคลาภที่เกี่ยวกับเรื่องของอ่างน้ำมนต์ที่ ได้โชคลาภที่เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะครับได้โชคลาภที่เกี่ยวกับคนรักกับแฟน ได้โชคลาภจะได้โชคลาภจาก เครื่องซักผ้าเออนะ นะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่แปดนะครับตำแหน่งที่แปดนะครับเป็นไพ่ หมายเลขสามนะนะครับไพ่สามถ้วย ไพ่สามถ้วยนะครับบ่งบอกหมายถึงความสำเร็จได้รับชัยชนะสมหวังนะครับนะลักษณะเป็นคนสามคนนะครับชูถ้วยอยู่อ่าใครคาดหวังเรื่องของโชคลาภลาภลอยต่างๆอาจจะทำให้ว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะสมหวังประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงเลยนะครับวันนี้ แล้วก็มีคนสามคนนะครับแล้วก็มีผ้าคลุมต่างๆเนี่ยก็หมายถึงผ้าสามสีด้วยนะนะครับอ่า แสดงว่าอาจจะไปต้องข้องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆได้นะครับ อาจจะเกี่ยวกับเพื่อนหรือญาติพี่น้องด้วยก็เป็นได้นะ มาดูกันที่ตำแหน่ง ที่เก้านะครับตำแหน่งที่เก้าวันนี้เป็นแปดเหรียญนะครับนั่นไพ่แปดเหรียญนี่ดีนะเป็นการแบ่งสรรปันส่วนเรื่องการเงินนะครับมีกำไรกำไรเยอะดีนะนะครับนะไพ่หมายเลขแปดนะครับนะเลขแปดนี่ถือว่าเป็นเลขการเงินที่ไม่สิ้นสุดเลยนะนะครับดวงเลขแปดนะครับมาอ่าไพ่แปดเหรียญเนี่ยเป็นดวงที่ยิ่งทำยิ่งได้นะครับงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนทางด้านการเงินต่างๆนี่ถือว่าการเงินดีมีการแบ่งสรรปันส่วนนะครับนะอะไรแบบนี้ ในภาพนะครับนะภาพในภาพนะครับและในภาพหมายเลขแปดเนี่ยเป็นผู้ชายกำลังตอกเหรียญอยู่นะแปดเหรียญนะครับนะมีที่ตกไปที่พื้นมีที่แนวตั้งบนแล้วก็กำลังตอกอยู่นะครับอ่านี่อาจจะ ท่านอาจจะได้โชคลาภจาก เครื่องมือช่างนะครับหรือการซ่อมแซมนะเออ นะครับ อันนี้ก็เด่นอีกอย่างหนึ่ง ใครที่เล่นแนวหุ้นเนี่ยนี่ถือว่ามีเกณฑ์ที่จะดีประสบความสำเร็จนะนะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่สิบนะครับตำแหน่งที่สิบวันนี้นะครับเป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะนะครับเป็นลักษณะผู้ชายอายุน้อยผิวขาวถือเหรียญอยู่ตรงนี้นะครับชาวราศี เมษนะครับท่านอาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่จากผู้ชายอายุน้อยผิวขาวตัวผอมๆเล็กๆนะครับนะได้ลาภลอยตรงนี้ ครับหรือใครที่ ถ้าออกแนวที่แบบบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนะครับอันนี้ใครบูชาประเภทแบบ กุมารทองหรือไอ้ไข่เนี่ยอันนี้ถ้าอาจจะมีโชคลาภ จากสิ่งเหล่านั้นก็เป็นได้นะครับนะอาจจะได้โชคลาภแบบนั้นก็เป็นได้เป็นโชคลาภที่คล้ายๆปาฏิหาริย์ก็เป็นได้นะนะครับ ก็เดี๋ยวอาจารย์จะ โฟกัสนะครับให้แคบลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ ไพ่ระนาบตรงกลางก่อนนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับทับกลางตัวก่อนเลย The Lover ชาวราศี เมษนะครับท่านก็อาจจะได้โชคลาภจากคนรักของท่านนะนะครับนะ อาจจะได้โชคลาภที่เกี่ยวกับเรื่องของดอกไม้มงคลนะครับหรือไม้มงคลต่างๆนะครับ ถ้าชาวราศี เมษนะครับท่านมีแนวแนวทางอะไรในใจอยู่นะอาจจะต้องสลับ ที่สลับหัวสลับหางกันบ้างนะครับนะเพราะไพ่หมายเลขห้าขึ้นการสลับนะครับ อ่า ใบต่อไปนะครับนะท่านก็อาจจะ ได้รับทรัพย์การเงินนะครับได้รับโชคลาภการเงินจากคนใกล้ชิดนะครับการออกปากการถามไถ่เรื่องโชคลาภท่านอาจจะได้โชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่นะครับวันนี้นะ ท่านอาจจะได้โชคลาภจากญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทนะครับนะอันนี้ขึ้นมาในสามถ้วยเนี่ยเพื่อนสนิทนะครับนะอาจจะได้โชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะครับนะฮะอันนี้ เป็นผ้าสามสีด้วยนี่ถ้าแนวนี้นะครับนะ มาดูกันที่ตำแหน่งด้านบนนะครับตำแหน่งด้านบนนะครับมีไพ่เจ็ดเหรียญนะครับมีไพ่ Judgment นะครับมีไพ่แปดเหรียญนะครับอันนี้นะนะฮะ ตรงนี้นะครับท่านอาจจะได้โชคลาภจากรถ นะครับนะ จากรถขนาดเล็กนะครับ โดยเฉพาะถ้าท่านมีรถที่กำลังซ่อมอะไรอยู่เนี่ยอันนี้จะชัดมากเลยนะว่าท่านอาจจะได้โชคลาภจากรถของท่านนะครับ มาดูที่ตำแหน่งด้านล่างกันบ้างนะครับ ตำแหน่งด้านล่างนะครับอันนี้ขึ้นมาเป็นไพ่สองเหรียญ นะครับ อยู่ในตำแหน่งนะครับเชื่อมโยงกับไพ่ถ้วยเบอร์หนึ่ง อันนี้อันนี้ถือว่า เป็นดวงได้ลาภทรัพย์ง่ายอาจจะได้ลาภการเงินจากรถมอเตอร์ไซค์ของคนรักของท่าน นะครับหรือท่านใดนะครับที่มีลูกมีหลานอยู่ด้วยอาจจะได้ ลาภจากรถมอเตอร์ไซค์ของบุตรหลานของท่านได้นะครับนะมีดวงไพ่ขึ้นอ่างน้ำมนต์อีกแล้วนะครับอันนี้นะนะฮะ อืม อาจจะมีโชคลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอ่างน้ำมนต์ต่างๆนะถ้วยน้ำต่างๆด้วยก็ขึ้นมานะครับ มาดูที่ใน ระนาบแนวตั้งกันดีกว่านะครับนะแนวตั้งเป็นไพ่เหรียญนะครับเป็นเด็กถือเหรียญขึ้นอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเด็กที่เป็นอายุน้อยนะครับเช่นในไข่อะไรประมาณนี้ นะครับ อาจจะได้การเงินที่มาจากคนที่เป็นผู้ชายตัวเล็กๆผิวขาวนะเป็นโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่นะครับ มีดวงการเงินขึ้นอันนี้ประกบด้วยนะครับนะมีไพ่สามถ้วยประกบด้วยนี่แนวตั้งถือว่าการเงินโดดเด่นนะครับอาจจะได้โชคลาภที่อยู่อาศัยจากที่อยู่อาศัยนะนะครับนะ เป็นดวงสมหวังประสบความสำเร็จเลยนะครับนะอันนี้ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ชาวราศีเมษ นะมีลาภทรัพย์ใหญ่การเงินเข้าไม่ขาดด้วยนะครับ สรุปนะครับ ดวง ของชาว ราศีเมษ ท่าน มีเกณฑ์ที่อยากจะได้ โชคลาภ ลาภลอยโชคใหญ่ จาก คนรักของท่านนะครับ ท่านอาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่นะครับ จากรถนะครับโดยเฉพาะถ้าชาวราศีเมษนะครับมีรถอะไรที่ต้องไปซ่อมแซมเอาไว้อาจจะเป็นตรงนั้นได้ที่ทำให้ท่านเนี่ยมีโชคลาภ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภการเงินลาภลอยจากรถมอเตอร์ไซค์นะครับอาจจะได้การเงินมาจาก บ้านนะครับทรัพย์อสังหา นะฮะอาจจะได้โชคลาภจากอ่างน้ำมนต์ นะนะครับแล้วท่านมีแนวทางอะไรอยู่นะครับนะ อาจจะต้องสลับสลับกันนิดนึงนะครับสลับที่สลับทางนิดนึงนะนะครับนะอาจจะต้องสลับกันนะครับนะ ดวงการเงินนะครับอันนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องของที่มาของโชคลาภการเงินนะครับก็จะเป็นการเป่าประกาศนะครับท่านอาจจะไปเจอใน อินเทอร์เน็ตนะครับหรือเปิดอะไรฟังๆอยู่อาจจะมีเรื่องแนวทางในการลงทุนขึ้นมานะครับนะอันนี้ ท่านอาจจะได้โชคลาภ ที่มาจากญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทที่พูดลอยๆออกมานะครับอาจจะได้โชคลาภจากคำพูดของแม่ของญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะนะครับดวงการเงินนะครับนะเป็นแปดเหรียญกับเป็นไพ่ เด็กถือเหรียญนะครับ Page of Pentacles เนี่ยถือว่าชาวราศี เมษนะครับท่านอาจจะได้โชคลาภใหญ่จากคนอายุน้อยตัวผอมๆตัวเล็กๆนะครับนะอันนี้ ถือเป็นดวงลาภใหญ่นะครับไม่แน่นะครับในชาวราศี เมษเนี่ยอาจจะได้ลาภใหญ่นะครับที่เรียกว่าอาจจะได้ลาภใหญ่แบบกระทันหันปัจจุบันทันด่วนได้มีไพ่อันนี้นึกขึ้นนะครับสามถ้วยเนี่ยนะไม่แน่นะครับชาวราศี เมษนะนะครับ ดวงถือว่าเป็นดวงที่ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยนะนะครับนะค่อนข้างที่จะบ่งบอกอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ไพ่การเงินไพ่ที่มาของโชคลาภการเงินนะครับถือว่าเป็นไพ่ที่ ที่วันนี้ขึ้นมาแล้วครับค่อนข้างชัดเจนนะนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับ ที่ มีรถที่เป็นรถอีโคคาร์หรือว่าเป็นรถกระบะขนาดเล็กท่านอาจจะมีโชคลาภจากสิ่งนั้นก็เป็นได้นะ นะครับอาจจะได้โชคลาภจากมอเตอร์ไซค์ที่ท่านใช้เป็นประจำจะได้โชคลาภจาก ต้นไม้ที่เป็นไม้มงคลที่เป็นดอกไม้นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะ ไหว้ บูชา ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศี เมษนะครับ ไหว้ขอพรกับพระยาครุฑ ไหว้ขอพรกับพระพิฆเนศ นะครับไหว้ขอพรกับพระแม่อุมาเทวี ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีเมษนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆกันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ